อ่า ก็ชวนไปนั่งนี่กัน ชวนไปนั่งสวนลุมกัน นี่ช่วงนี้เขากำลังเป็นที่พูดถึงกันนะ เก้าอี้ในสวนลุมอะ
เออ
เออ ใครเป็นคนคิดเนี่ย
ทำไมอะ?
แบบใหม่แบบสับ เป็นเก้าอี้สแตนเลส
ฮะ
<chuckles> เออ
โอ๊ยแล้ว
เป็นเก้าอี้สแตนเลส
นั่งยังไงเก้าอี้สแตนเลส
เออ ก็ดูแข็งแรงทนทานดีนะ เก้าอี้สแตนเลสอะ
คือ
เนาะ
คือดูอะมันสะอาดสะอ้านดี เพราะว่ามัน มันสแตนเลสมันทำความสะอาดง่าย ใช่ไหม แต่ปกติก็จะเป็นเก้าอี้ม้าหินอ่อน
ค่ะ
ใช่ไหม เวลาตามสวนสาธารณะ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อา
แต่ว่าอันเนี้ยเขาคงอยากได้ความแข็งแรงทนทาน แล้วก็เรื่องความสะอาดสะอ้าน เขาก็เลยเอ่อ
อืม
ทำเป็นเก้าอี้ม้าหินอ่อนสวนลุมเนี่ย ใช้สแตนเลสไปหุ้มอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
คนก็เลยบอกโอ้โฮ
อืม
อากาศเมืองไทยเนี่ย สี่สิบ องศา พระอาทิตย์ แปด ดวง แล้วถ้าหากว่า
เออ
<chuckles> พระอาทิตย์
<chuckles> ใช่
พระอาทิตย์สาดแสงลงไปรวมแสงกันบนเก้าอี้เนี่ย ตูดเราจะเกิดอะไรขึ้น
เออ นะ
<laughs> คนก็เป็นห่วงสภาพการณ์ของตูดเออ
แหม นั่งไปก็แบบนี้ ๆไปเลยนะเนี่ย
เราเหลือเกิน ฮะ
นั่งไปก็ต้องขยับ ก้นไปนะ เพราะว่าน่า ท ท่าทางจะร้อนนะ เออ
<laughs>
แต่อันนี้ก็เลยมีคำถามว่า เออ คือ คือถ้าดูเฉย ๆ มันก็สวยสะอาดสะอ้านดีนะ แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้
<chuckles>
ไอ้การใช้งานมันเนี่ย มันจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับ เอ่อนี่ก็เป็นเป็นประเด็น
คืออาจจะเป็นไปได้ว่าโต๊ะหิน เก้าอี้หินอ่อนน่ะ มันก็ผุพังไปตามกาลเวลา ใช่ไหมคะ เนี่ยเพราะดูดูขา
อา
ใช่ไหม ขามันยังเป็นโต๊ะหินอ่อน อ โต๊ะ โต๊ะม้านั่งหินอ่อนแบบที่นั่งกันตามร้านหมูกระทะอะ
อือๆๆ
นึกออกใช่ไหม
อา
เออ ตามร้านหมูกระทะ
ครับ
อย่างเงี้ย แต่ว่าพอกาลเวลาผ่านไปมันอาจจะมีการแตกบ้าง ผุพัน ผุพังบ้าง เขาก็เลยหวังดีไง
อืม
ซ่อมด้วยการเอาสแตนเลสไปหุ้ม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ มันก็จะไม่เกิดปัญหา เพราะว่ามันทนแดดทนฝน แต่ที่จะเกิดปัญหาคือตูดเรา
อา อา
ตูดจะไหม้เอาน่ะ
หรือหรือเขาคิดแบบ แบบไอ้เนี่ย คุณ คุณหนิง เป็น เป็นโต๊ะแบบ Multifunction น่ะ สารพัดประโยชน์อะนะ
ฮะ
คือหิว
<chuckles>
ๆ ก็เอาหมูเอาไก่มา มาวาง แล้วมันก็จะร้อน มันก็จะสุกไปโดยปริยาย ไม่ต้องเอาเตามา อะไรอย่างเงี้ยนะ
ซึ่งรวมถึงตูดเราด้วยใช่ไหม
เออ
ตูดเราด้วยที่จะ
<laughs>
คือถ้าหากว่าประเทศไทยอุณหภูมิประมาณ
<chuckles>
สิบ องศา
เออ
นะสิบห้าองศา
เออนะ
ยี่สิบ องศาเนี่ย ก็คงไม่ว่าอะไร แต่ว่าอันนี้แบบเป็นห่วงเหลือเกิน
เออ
แต่ว่าไม่ เรียนไม่แน่ใจนะว่า เก้าอี้อันเนี้ยถูกวางเฉพาะในที่ร่มหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามถึงแม้ว่าจะถูกวางในที่ร่ม
อา
ท่ามกลางอุณหภูมิ สี่สิบ หรือ สี่สิบสาม องศาของกรุงเทพมหานครเนี่ย มันจะทำให้ความร้อนน่ะ มันก็อาจจะสะสมอยู่ในไอ้ตัว
ครับ
ตัวสแตนเลสนั้นน่ะ ถึงจะไม่เจอแดดอะ
เออ
แต่ความร้อนมันก็จะทำให้สแตนเลสร้อนหรือเปล่า
อา นะ คือ คือข้อมูลจากข้อมูลที่
อืม
ที่อ่านอย่างละเอียดเนี่ย หนึ่ง ก็ยังไม่แน่ใจว่า เอ่อ คือสวนลุมเนี่ยเขาจะมีชมรมของคนที่ไปออกกำลังกาย ใช่ไหม ชมรมนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะมีมุมของเขาแต่ละชมรมน่ะ เช้า ๆ พอวิ่งเสร็จเขาก็จะมา มาชงกาแฟดื่มกันอะไรกัน อาจจะเป็นชมรมนั้นชมนี้ ชมรมนี้เขามา มาทำกันเองหรือเปล่า หรือ หรือกทม. หรือยังไง แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย กทม. งบประมาณก็เยอะแยะนะ เออ ใช่ไหม ซื้อลู่วิ่งอะตั้งเท่าไร เจ็ดแปดแสน
เจ็ดแสน
ยังซื้อได้เลย มาซื้อเก้าอี้ดี ๆ ที่มันเหมาะสมให้พี่น้องประชาชนที่มาออกกำลังกายในสวนสาธารณะเนี่ย ไม่ถึง แปดแสน หรอกแบบนี้นะ เออ เพราะสวนลุมเขาไม่ต้องใช้เครื่องวิ่งเนี่ย เขาก็วิ่งตามธรรมชาติ สูดอากาศ เอ่อ บริสุทธิ์กันเนี่ย หาเก้าอี้ดี ๆ ให้เขานั่งกันพักผ่อนกันแบบเหมาะสม ไม่มีงบเหรอหรือยังไง นะ
อืม
เออ นะครับ
ค่ะ <chuckles> เป็นห่วง เป็นห่วง
เป็นห่วง เป็นห่วงนะเออผมก็เคยไปใช้บริการอยู่สวนลุมอะ
<chuckles> คุณมณีรัตน์บอกว่า คุณมณีรัตน์บอกว่า ทำไข่ปิ้งหอยปิ้ง <laughs>
<laughs> แหม
<laughs>